พอ
เออ
มาพอเอาหนังสือมาส่งไปยื่นให้เขาทีนึงก็ไม่เอา <laughs> ก็ไม่รู้จะว่าไง
อืม
อยู่ๆก็
กี้ว่าไงนะอุปัชฌาย์สอนอย่าง อุปัชฌาย์สอนให้อะไรนะให้ละ
เออฮะอย่ารับเงินรับทองอย่าฟังลาภยศสรรเสริญอะไรตอนนี้อะไรหลายอย่างเราจำไม่ได้แล้วก็จำว่าเราไม่รับเงินไม่รับทองไม่รับความ
อืม
ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเออ เออ
อืม
ไม่ไม่อยากได้ก็เลยทำไปตามที่เขาสอนในในบทที่มา
อืม อืม
แต่ออกมาเนี่ย ไปอีกแบบ
อืม พอเราไม่รับเงินรับทองรับยศ
เออ
ก็โดนด่า
โดนด่า
ใครด่านะ
โดนจับ โดนจับด้วย
โดนสาป เจ้าคณะเลยใช่ไหม
เออเจ้าคณะ ไม่รู้
อืม
ไม่จะทำอะไรตามใจก็ยาก เอาใจยากดีเอาใจยากก็เลยออกมา
อืม อืม
อยู่คนเดียว
อ๋อก็เลยนี่ออกมาอยู่เพราะว่า
เออ
เพื่อหลีกเล้นหลีกหนีจาก
เขาเลี้ยงใช่อ่า
ลาภยศเสียงสรรเสริญ
ลาภยศสรรเสริญ
อืม
นี้จาก
แล้วแล้วมุ่งหวังคือ
เออนิพพานนิพพานอย่างเดียว
นิพพาน โอเค
เออ เออ ไม่รู้ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้
<laughs>
อย่างที่เขาที่เขาบอกว่า
อืม
ปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าได้ วิปัสสนากรรมฐานภาวนานี่ถ้าได้เจ็ดพรรษาได้เป็นอนาคามีผมได้สิบสามพรรษาได้อนาคามืด ไม่รู้อะไร
โอ้
ได้อนาคามืด
โอ้ย มืดเลย ที่จำพรรษานาคามืดนะ
แต่นะ
ตอนนี้หายมืดยัง
ฮะ
ตอนนี้หายมืดหรือยัง
หายมืดแล้ว
หายมืดแล้วนะ
หายมืดแล้ว
หายมืดด้วยอะไร
อะไรอันอันพุทธวจนะได้ไปวัดนาป่าพงได้ไปอบรมได้ไปฟังอาจารย์คือคิดได้อาจารย์คือลูบหัวแล้วอาจารย์อาจารย์อีกคนลูบหัวอันนี้ ก็หายมืดแล้ว
อ๋อ อืมเหรออืม
ก็ก็คงจะใกล้นิพพานเหมือนกัน
อืม แน่
เนาะ
ใกล้นิพพานนะ เดินถูกทางแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม อืม
ไม่ไปทางซ้ายหรอ ไม่ได้ไปทางซ้าย
ไม่ ไม่ไปทางซ้ายทางขวาแล้ว โอเค
แต่